ทำอาหารน็อตกินจ้าวันนี้ ทำอาหารน็อตกินกับเฟรนช์ฟราย ผัดวนไปผัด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  มีหัวหอม มีกึ๋นไก่ มีพริกหวาน มีเห็ด ผัดให้แห้ง กินกับเฟรนช์ฟราย อร่อยอร่อย ง่ายๆ หอมไหมคะเพื่อนๆ หอมไหม หอมออกนอกจอหรือเปล่า นี่ อร่อยฉบับออนเอง กึ๋นไก่ โอเคละ เดี๋ยวใส่เกลือแป๊บ ใส่เกลือแล้ว โอเคละ พอ เราก็รอเฟรนช์ฟรายสุกทีนี้ นี่จ้า มาทานด้วยกันเด้อจ้า สุกแล้ว เดี๋ยวรอเฟรนช์ฟรายสุกก่อน นี่เฟรนช์ฟรายก็สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาตักผัดใส่เลย ใส่จาน เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้ว จัดเสร็จแล้วเนาะ นี่จ้า เสร็จแล้ว น่าทานไหม น่าทานไหมเอ่ย นี่อาหารเย็นของเรามาทานด้วยกันนะคะ มาจ้า มาจ้า มาทานข้าวด้วยกัน มาทานอาหารเย็นด้วยกันนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ออนหน่อยนะคะ บ๊ายบายจ้า